รู้แล้วทำไมไม่ไปงานแต่งของแต้ว หายสงสัยทำไมหมากปริญไม่ได้ไปร่วมงานแต่งงานของแต้วณฐพร รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ อยู่เป็นเพื่อนดูแลคุณผู้ชมอัปเดตข่าวสารกับข่าวดาราคนบันเทิงกันค่ะ กลายเป็นประเด็นตลอดกับกรณีดารานักแสดงระดับชั้นนำของวงการ ได้เข้าประตูวิวาห์กันแล้ว และไม่เห็นเพื่อนๆบางคนไปร่วมงานวิวาห์ก็จะมีชาวเน็ตค่ะเข้ามาถามไถ่ตลอดว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ไปร่วม รายของหนุ่มหมากปริญก็เช่นกันนะคะ หลังจากหายหน้าหายตาไม่ได้ไปร่วมงานแต่งงานของแต้วณฐพร ที่เคยร่วมงานกันมาหลายเรื่อง เช่นร่างนคราและเกมล่าทรชน ทำให้มีชาวเน็ตหลายรายค่ะตั้งกระทู้ถามว่าหมากปริญหายไปไหนหรอ จนกระทั่งล่าสุดก็เคลียร์แล้วค่ะ เพราะว่าหนุ่มหมากออกมาเล่าต้นสายปลายเหตุว่าไปนอนโรงพยาบาลมาครับตัวรุมๆตรวจไม่มีไข้เป็นแบบนี้ไม่หายสองอาทิตย์ หลังจากนั้นเลยไปตรวจที่โรงพยาบาล ตาแดงมีน้ำมูก มีเสลดไอเจ็บคอปวดตัวเพลีย เสียงหาย โรงพยาบาลสรุปให้เป็นไซนัส คิดว่าดูแลสุขภาพดีมากแล้ว ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐของแท้ครับ